มาฟังเสียงเครื่องกันนะครับผม ว่า ลั่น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 เลยทีเดียวครับผม นี่ สวัสดีครับผมพบกับช่องวรเชษฐ์เรซซิ่งนะครับผม วันนี้จะมารีวิวรถของเสี่ยท็อปกันนะครับผม ก็เพิ่งไปวางเครื่องมาใหม่นะครับผมจากอู่เอ็มตีนระเบิดนะครับผม วันนี้เราก็จะมารีวิวเครื่อง 6HK1 นะครับผม 6HK1-9 นะครับ นี่นะครับผม ตัวนี้เป็นเสื้อดำนะครับผม เสื้อดำก็มีเอาไป remap นะครับผม แล้วก็อุด EGR นะครับ ก็เป็นสเต็ปเดิมๆนะครับผม รถใช้งานนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ มาดูดีกว่าว่าเขามี <coughs> เปลี่ยนอะไรบ้างนะครับผม พวกชุดตรงชุดแต่งอะไรเนี่ย นี่ก็เป็นกรองอากาศนะครับ กรองอากาศสแตนเลสนะครับผม แล้วก็อันตัวนี้น่าจะเป็นท่อหายใจหรือเปล่า เป็นท่อหายใจนะครับผม ก็เป็นสแตนเลสเหมือนกันนะครับผม นี่ สุดจัดเลยครับผม นี่มาดูหม้อกรองนะครับผม PM ตีนระเบิดจัดให้นะครับ เป็นสแตนเลสเหมือนกันนะครับผม มันก็มีเพจอุด EGR นะครับผม ยิงเลเซอร์เป็นชื่อเจ้าของรถ แล้วก็พัดลมทำสีเอานะครับ นี่ก็ เล็กๆน้อยๆครับ ชุบโครเมียม ท่อนี้ก็ชุบโครเมียม ฝั่งนี้ก็ชุบโครเมียมเหมือนกันนะครับ ก็มีชุดสายไฟนะครับผม เปงทำเป็น ไม่ทำให้มันรกนะครับผม นี่ครับ ดูสะอาดตามากครับผม ดูไปแล้วมัน สะอาดตานะครับผม อันนี้ก็พี่เอ็มทำการย้าย กล่องไฟไปให้ตรง หัวเก่งรถนะครับผม ปกติมันจะอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ขาจับกล่องไฟมัน นี่ก็ทำการย้าย ไปไว้ในหัวเก่งนะครับ เกียร์ก็เปลี่ยนด้วยนะครับ เกียร์ เปลี่ยนเป็นเกียร์คอมเลยนะครับ ตรงรุ่นนะ ได้ทำการแปลงเพลากลางนะครับผมตัดโตใหม่นะครับ เพราะว่าเกียร์มันยาวกว่าไอ้เครื่องเก่านะครับผม เกียร์ฝาก็ใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ไม่มีอะไรมาก ส่วนมากจะเน้นเดิมๆมากกว่านะครับ remap เฉยๆวิ่งงานครับ สเต็ป นี้ก็ เร้าใจกันเลยทีเดียวนะครับผม ขับสนุกครับผม สเต็ปนี้ จะมีชุดถังลมเลดนะครับผม ถังลมเลดนี่ก็ทำเองนะ เป็น ทำเองอยู่บ้านนะครับ อันนี้ก็ เป็น PM จัดหม้อก๋วยเตี๋ยว 10 นิ้วแฝด4ให้นะครับผม โทไม่มั่นใจว่า3 นิ้วครึ่งหรือ4 นิ้วนะครับ สวยงามนะครับผม เป็นข้ออ้นเลดด้วย โบตัวนี้ก็เป็นโบเดิมนะครับผมแต่ติดเครื่องน่าจะเป็นโบแปรผันมานะ แต่ไม่ได้ใช้นะครับไม่ได้ใช้งานนี่ ถอดตูด ถอด เซ็นเซอร์มันออกนะครับเซ็นเซอร์ไฟฟ้ามัน สวยงามแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม มาดูคลิปหน้านะครับผมจะไปถ่ายรถรุ่นไหนต่อก็ ฝากติดตามในช่องวรเชษฐ์เรซซิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ